ฮอต ใส่จานกันเลยนะครับพี่น้อง ครับก็วันนี้นะครับก็กลับมาพบกับ channel ฮักบ้านนาของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เนาะผมจะพาเพื่อนๆนะครับมายะตำมะม่วงกินกันนะครับแล้วก็มะม่วงมีอยู่หลังบ้านแล้วเดี๋ยวจะพาไปเก็บนะครับแต่ว่าตอนนี้จะพามาเก็บผักละก่อนภาษากลางของน้องชะเอมนะครับ บ้านผมนี่แม่ปลูกผักละ ไว้ตีบ้านเองเลยนะครับบ่ต้องเป็นไปเป็นการไปซื้อเนาะนี่ครับผักละเนาะเราก็จะเลือกยอดมันอ่อนๆแบบนี้นะฮะความจริงเนาะการตัดผักละนะฮะเนี่ยยอดอ่อนผักละความจริงการตัดผักละนี่เราจะต้องใจมีดตัดนะเพราะว่าถ้าใจมือนี่ มันเหนียวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตั้งกล้องทิ้งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดผักละให้เพื่อนๆนี่ฮะ ผักละที่เราจะใจ นี่ฮะเป็นยอดงอนนี้ภาษากลางห้องว่าชะเอมนะฮะหมของเราตัดผักละเสร็จนะครับเราก็จะไปลวกไว้ครับเนาะเดี๋ยวเราไปเก็บผักละก่อนนะฮะ นี่ นะครับเราก็จะได้ผักละมาหนึ่งกำแล้วนะครับเนาะอันผักละนะครับเวลาเราเก็บเราก็จะเก็บเอาเฉพาะยอดอ่อนๆนะครับยอดแก่เราก็จะบ่เอาเนาะยอดแก่มันบ่ล้ำนะฮะ นี่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเก็บมะม่วงหลังบ้านต่อเลยนะครับส่วนใหญ่อันนี้แนะนำก่อนไหนๆกันนี่ละหลังบ้านผมนะครับส่วนใหญ่แม่ผมก็จะปลูกผักพืชผักสวนครัวไปกินหมดนะครับอย่างเช่นต้นพริกที่ปลูกไว้เองนะครับก็บ่ได้ไปซื้อนะครับเวลาพริกแห้งอย่างพริกเนี้ยเวลาพริกมันแห้งมันเยอะมันกินบะตันเนาะเขาก็จะเก็บไปเป็นเอ่อไปตากไว้เป็นพริกแห้งไว้กินเหมือนๆนะครับแล้วก็ส่วนพริกดิบเนี่ยก็ไว้ใส่กับคบกับกินไว้ใส่น้ำพงน้ำพริกอย่าแกงน้ำพงน้ำพริกแกงก้าอย่างก้าอะฮะเนี่ยเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเราไปเอามะม่วงกันเลยดีกว่าไป โอ้ปีนี้ลำไยที่นักเลย นะฮะนะลำไยบ้านผม ปีนี้ติดเยอะละนะครับเนี่ย น่าจะได้กินน้อยอยู่นะฮะเนี่ย เยอะเลยด้านบนกับเพียบ นะฮะ ปลูกสองสามปีไปได้นะครับต้นมันใหญ่เร็ว เนาะโอ้โหมะม่วงมีมะม่วงสุกเลยนี่แกนี่เริ่มสุกละ นะฮะอ่ะ นี่ครับมะม่วง แกนี่เริ่มสุกละน่าจะใจไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวจะเก็บไปปอกกินสุกนะฮะ หาแกนดิบๆนะครับแกนดิบๆรสชาติมันจะได้โอเคหนึ่ง แกน เราเอาไปสักสามแกน พอแล้วนะครับเพราะว่ากินไปเยอะเดี๋ยวถ้าเอาไปเยอะมันจะบ่เสี่ยงนะครับเนี่ยหลาย กินบ่เสี่ยงเสียดาย มะม่วงมาแล้ว ก็เมื่อกี้นะครับเมื่อเราได้อันมะม่วงมาเรียบร้อยเนาะเราก็เอามะม่วงมาปอกเปลือกที่ก่อนนะฮะ ปึ๊บ ของผมบ้านมะม่วงตีตั้งหลังนะมันครับมันค่อนข้างที่จะสุกแล้วนะครับเห็นไหมฮะเปลือกของก็มันจะเหลืองๆแล้วครับนี่นะ เพราะมันแก่ขนาดแล้วเนี่ยถ้าล่าไปเห็นเมื่อกี้วันนี่ก็จะ สุกแล้วนะครับนี่ นะฮะ แต่ว่ามันกลิ่นมาตันนะครับเยอะมากต้นหนึ่งติดจิน หลายสิบแกนนะฮะ เขาก็ปอกเปลือกออกหมดคนเนาะ นะครับเราได้เรียบร้อยแล้วก็ไปล้างน้ำนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผิวมันอาจจะมีเศษ เปื้อนขี้ดินขี้หยังติดมาตัวนี้นะครับเราก็เอาไปล้างให้ก่อนนะครับ นะครับเมื่อเราไปล้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมะม่วงบางคนอาจจะชอบเป็นแบบแนวเอ่อแนวใจตีขูดให้มันเส้นน้อยๆนะครับแต่ของผมเนี่ยผมบ่ชอบเส้นน้อยที่มันนอนๆนะครับของผมชอบเส้นใหญ่ๆผมจะซับเอานะครับเส้นใหญ่ๆแล้วมันแข็งๆหน่อยนะฮะ ผมจะซับเอา เวลาไปตำมันก็จะโอเคกว่านะครับมันก็จะกรุบๆกรอบๆนะครับแต่ว่าถ้าเรา ใส่เส้นน้อยนะครับมันแหลวเนี่ยผมไม่ชอบนะครับแต่ว่าหลายๆคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ มะม่วงสุกหอมหมู มันมันขนาดแล้วนะนี่
อันนี้ถ้าซุกแล้วมันจะออกหวาน
เออมันมันจะบอกมันจะบอกปอส้มไม่เป็นไร การซับมะม่วงเพื่อนๆต้องระวังนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยบะชำนานเนี่ยอาจจะย่างให้มีดบาดมือได้เนาะแต่ของผมเนี่ยผมย่าบ่อยนะฮะ ก็ระมัดระวังเอานะครับ เรียบร้อยนะครับเขาก็จะได้วัตถุดิบที่เป็นเส้นมะม่วงมาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเติม เดี๋ยวเรามาเตรียมวัตถุดิบอย่างอื่นกันดีกว่านะครับไป หกนะฮะอ่ะนี่นะครับพริกป่นนะฮะ แล้วก็กระเทียม นะครับหอมขาวนะฮะ หอมขาวเนาะเพื่อนเห็นก็ใส่เข้าไปสักสี่ห้าลิตรนะครับ หอมขาวเออนี่มีข้าวคั่วนะครับข้าวคั่ว ขาดไปได้เลยครับนี่ บ้านผม ป่าปนนะครับป่าปนนี่เวลาเราใส่ไปกับตำมะม่วงนี่จะรสชาติดีขึ้นเนาะมันจะได้กินป่าปนป่าย่างตัวนะฮะ ตำอันหอมก่อนนะฮะ ตำหอมก่อน จากนั้นนะครับจากนั้นเขาก็เอามะม่วงมะม่วงที่เราซับแล้วไว้นะครับลงไปเลยครกเลยนะฮะของผมมันมะม่วงอันนี้ไข่ซุกไปหน่อยนะครับ ความจริงถ้าเป็นมะม่วงดิบๆส้มๆก็รสชาติก็จะ เปรี้ยวดีนะฮะแต่อันนี้มันก็จะออกมันๆนะฮะ นี่ นี่ ร้อย พริกป่นนะครับใครชอบเผ็ดก็ใส่เยอะๆเลยนะฮะอย่างผมนี่เอาไปให้ดีเพราะว่าว่าเดี๋ยวเผ็ดแกสักสามจ้อนนะครับผม เอาไปก็เป็นนี่ ขาดได้เลยครับป่าป่นเนาะ โอเคนะครับจากนั้นเขาก็ใส่น้ำปลาห้านะครับน้ำปลาห้าปรุงรสเรียบร้อยแล้วเนาะ อืมครับที่ขาดได้เลยคือน้ำตาลปี๊บนะครับ โอเคแล้วก็ ตำให้เข้ากันเลยนะครับ ใส่ข้าวคั่วนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันนี่นะครับเนี่ยคลุกเข้าให้เข้ากันไม่ต้องตำแห้งปลำนะครับอันมะม่วงมันจะแหลวไปหมดเนาะ ผมบอกให้ไปดีนะฮะ อืม อ่ะแซ่บ รสชาติใช้ได้เลยนะฮะ แซ่บนัว อืม ใส่จานกันเลยนะครับพี่น้อง เฮ้ย แดงครับ เออน่ากินก่อนเดี๋ยวเราไปลวกผักก่อนเนาะ อันตำมะม่วงมันก็จะต้องมีผักแคนะครับลวกกับเห็นนี่น้อยนี่ฮะผักแคก็คือต้นแบบนี้ ใบแคนะครับเอาไว้ไปลวก กับกับตำมะม่วงนะฮะเอายอด เลือกเอายอดนุ่มๆนะครับยอดแก่เขากระเป๋าอะ ตอนนี้นะครับเขาก็ผมก็ตั้งน้ำนี่ตั้งหม้อรอแล้วนะครับเดี๋ยวรอน้ำเดือดเนาะเขาก็จะเอานี่ ก็จะเอาผักแคกับ ผักละนะครับที่เขาเก็บมาตะกี้นะครับลงลวกเนาะโอเคครับเพื่อนๆอันน้ำเดือดเรียบร้อยละนี่ ทั้งหมดเลยนะฮะนี่ ฮอต อันตำมะม่วงกับผักแคลวกกับใบผักละลวกเนี่ยมันถึงเป็นของกู้กันนะครับถ้าขาดอย่างไรอย่างหนึ่งนี่มันก็จะบ่ค่อยเข้าท่าเนาะบ่ค่อยเปิ้งนะถ้าลวกกับเห็นมันถึงเหมาะนะฮะ มันถึงเข้ากันลองๆอ่ะ ผักละนี่นะนี่เอามาแกงใส่ปลาดุกกะล้ำนะพี่น้อง แกงใส่เห็ดแกงใส่ปลาอะครับ ให้ครับเรียบร้อยครับเพื่อนๆไปได้ครับหน้าตาตำมะม่วงเอากับผักแคกับผักลาลวกให้น่ากินเลยนะครับนี่ครับครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอเอาตำมะม่วงนะครับไปสู่แม่กับสู่เมียกับเด็กๆกินก่อนนะครับสำหรับที่นี่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งนะครับจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาย่าอย่างให้เพื่อนๆได้ชมกันนั่นเดี๋ยวอย่าลืมติดตามนะครับสำหรับวันนี้ขอขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมไปแล้วครับบ๊ายบาย อร่อย อร่อยครับ บายครับ